นางสาวสมปรารถนา นาวงษ์ เจ้าของเพจอีจันเปิดเผยถึงแนวคิดและความเชื่อมโยงของเพจอีจันกับผลิตภัณฑ์ที่เปิดตัวไอเทมนี้ว่า ด้วยประสบการณ์ที่ฐานะสื่อมวลชนที่สร้างเพจอีจันจนเติบโตอย่างแข็งแกร่งมาเป็นระยะเวลากว่า แปด ปี การทำงานที่ผ่านมาของทีมงานเพจอีจันได้มีการลงพื้นที่ทำข่าว ซึ่งการลงพื้นที่ทุกครั้งต้องอาศัยความคล่องตัว เพื่อให้ได้ข่าวที่ไวแม่นยำ ทีมนักข่าวต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายทั้งลุยป่าน้ำท่วมค้างแรม ทำให้เกิดปัญหาเท้าไม่พึงประสงค์ เนื่องจากไม่ถอดรองเท้าเป็นเวลานาน รองเท้าระบายอากาศไม่ดีพอ ทำให้เกิดเหงื่อและแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นเท้า ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ จึงได้ร่วมกับบริษัท Nutrition Profess ในการคิดค้นผลิตภัณฑ์จันหอม เฟรช ฟุต สเปรย์ สเปรย์ระงับกลิ่นเท้าขึ้นมานี้
จุดเริ่มต้นจันหอมอะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่ทีมข่าวอีจันเนี่ยแหละค่ะมีปัญหาในเรื่องทำงานต่อเนื่องยาวนาน เออเขาเรียกอะไรเนาะทำเท่าไหร่ก็ไม่เลิกกันแล้วทำงานหนักเขาใช้กันสาหัสสากรรจ์อะไรทำนองเนี้ยแล้วเท้าเนี่ยมันมันก็เลยอยู่ในรองเท้าที่เราต้องใส่รองเท้าเรียบร้อยเนี่ยติดต่อกันหลายวันก็ทำให้เกิดกลิ่นเท้าพอมันต้องนอนร่วมกันหรือมันต้องเข้าในที่สาธารณะมันก็ลำบาก มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้มาคุยกันใหญ่เลยคุยกันเป็นปัญหาของออฟฟิศอ่ะแล้วมันก็เลยเกิดว่าเออเฮ้ยเราจะหาตัวผลิตภัณฑ์ที่มันใช้ได้จริงๆเนี่ยได้ยังไงก็เลยมาคุยกับทาง Nutrition แล้ว Nutrition ก็ทำแล้วเราก็ทำวิจัยร่วมกันเนาะก็เทสจากคนของพวกเรานี่แหละจนเราพบว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่ที่สามารถขจัดแบคทีเรียได้จริงๆก็เลยทำให้เราเกิดผลิตภัณฑ์ชื่อจันหอมขึ้นมาใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถามเหมือนไม่รู้ปัญหาเนาะ
<laughs>
คือคือด้วยแหล่งทั้งตัวเราทั้งตัวแหล่งข่าวด้วยบางบางทีด้วยการเดินทางน่ะงานข่าวมันเป็นงานเดินทางสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันก็เลยทำให้เราต้อง ต้องเผชิญปัญหาที่เราแก้ปัญหาไม่ได้พอพอเท้ามันวันอย่างไปอินเดียเจ็ดวันอย่างเงี้ยวันที่ห้าเริ่มมีปัญหาละแล้วแล้วถ้าเกิดว่า เรามีแบบนี้ติดตัวไว้ทุกอย่างทำให้เราอุ่นใจว่าอ๋อเราจะไม่ไปเผชิญปัญหาข้างหน้า
เทคโนโลยีแล้วก็สินค้าในปัจจุบันมันอาจยังไม่ได้ตอบโจทย์เพราะว่าสินค้าบางตัวที่เรามีในท้องตลาดอ่ะมันต้องใช้ซ้ำ แต่มัน อ่าระงับกลิ่นได้ก็จริงแค่ช่วงวันแต่มันไม่ได้แบบระงับแบคทีเรียที่อยู่ ในเท้าเราจริงๆเราก็เลยมาคิดตัวเทคโนโลยีตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มาพัฒนาแล้วก็มาทำ test กับพี่จันเขาสุดท้ายอ๋อมัน work นี่มันใช้ได้คราวนี้เราก็ต้องทำเป็นตัว Product ออกมา สู่ท้องตลาดครับผม
มันมีตัวอะไรนะนาโน
Nano Silver ครับ
nano silver ค่ะ
ก็ก็ก็มีเอ่อมีลาเวนเดอร์นะครับแล้วก็มีเอ่อตัว เปปเปอร์มินต์ที่ทำให้เย็นนะครับ แล้วก็โรสแมรี่ แล้วก็จะมีสารอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในลูกพลับญี่ปุ่นนะครับ ที่ช่วยทำให้ยับยั้งแบคทีเรียได้ด้วยครับ
ก็คือ
ค่ะ
พ่นปุ๊บก็สดชื่นเท้า
แน่นอนครับ เพราะมีเปปเปอร์มินต์ครับ
เพราะมีเปปเปอร์มินต์
ครับผม
ค่ะ
แปลว่านอกจากจะมีตัวที่ทำลายแบคทีเรียก็ยังมีตัวที่บำรุงเท้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเราจดทะเบียนเป็นเครื่องสำอางนะคะ
ใช่มัน
ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นมันก็จะ ก็จะ เราก็ต้องปรุงให้มันมีกลิ่น ก็ไม่ คือใช้แล้วให้ ให้สบายเท้า สดชื่นด้วย ไม่ใช่ว่าฆ่าแต่แบคทีเรียอย่างเดียว ไม่ใช่แอลกอฮอล์เนาะ
คือก่อนหน้านี้เราก็มีการทดลองกันเองมาก่อนแล้วด้วย
ใช่ค่ะ กว่าที่มันจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ ส่งเข้าส่งออกบ้านอีจัน แล้วก็ส่ง test เด็กของเราเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นะ เพราะว่าต้องทดลองใช้ แล้วพอ เพราะว่าเราใช้จากเรื่องจริงเนาะ เพราะว่าเด็กเราต้องเดินทาง ฉะนั้นทุกอย่างในการทำ test อะมันง่ายมาก มันก็เลยทำให้เราเห็นผลจริงๆ เพราะของเราเนี่ยตัวเหม็นระดับเทพอะอยู่ที่อีจันนะคะ
ถ้าเกิดตอนนี้โฟกัสใน local ในประเทศไทยนะครับ ก็จะขยาย Channel เราเราเรียกว่า Omni Channel แล้วกัน เราเก็บหมดทุกแพลตฟอร์ม แล้วอีกหน่อยอาจจะมีออฟไลน์เกิดขึ้น แล้วก็ Convenience Store เกิดขึ้นนะครับ แล้วส่วน เอ ในอาเซียนเนี่ยเรากำลังดูไว้เหมือนกันว่าเราจะโฟกัสที่ประเทศไหนก่อน ประเทศใดประเทศหนึ่ง ที่มันมีพฤติกรรมที่เหมือนคนเอเอเชียเราเนี่ยที่มีปัญหา
เกิดปัญหา
เกิดปัญหาเหมือนกัน อากาศร้อนเหมือนกัน ผมว่าไอ้ตัวนี้ต้องตอบโจทย์เหมือนกันครับ โอ้ อันนี้
เพราะว่าก่อนเปิด
ตอนนี้ยอดรีวิวค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นขึ้นมาเป็น top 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 ของสินค้าที่เกี่ยวกับ product เท้า แต่เขาไม่ได้ลง detail ว่าเป็นเป็นเป็นชุดที่แบบต้องบำรุงของ TikTok เลยนะครับ ชั่วโมงนี้อ่า
คือว่าก่อนหน้านี้ก็ให้คนได้รู้จักผลิตภัณฑ์เนาะ แล้วก็ได้ test แต่ถึงวันนี้พยายามจะบอก กำลังจะบอกให้ทุกคนได้รู้ เอฟ ซี อีจันได้รู้ ลูกเพจอีจันได้รู้เนาะว่าจันหอมเป็นของอีจัน อันนี้ก็มันก็จะทำให้เขาได้ทราบข่าวว่า เอ้ย เรามีผลิตภัณฑ์แล้ว ถ้าเห็นที่คุณเห็นอยู่ในที่มันแพร่ แพร่หลายในโซเชียล มันก็จะทำให้มันต่อเนื่องความรู้สึกกันได้เนาะ ว่าเฮ้ย เอ้ย เพื่อนเราทำของว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เคสกอล์ฟเนี่ยมันมันเราไปเจอในช่องทางใน TikTok ก่อนในช่องทางแรกตามด้วยก็ Lazada ที่เห็นคือที่ต่างประเทศที่เข้ามาง่าย โดยที่ว่าเวลาเรา search ชื่อนี้ปุ๊บ มันก็จะ match กับตัวลักษณะ packaging แล้วก็มอง อ๋อ เราสงสัยว่าคืออะไรสุดท้ายแล้วก็ไปสั่งซื้อลองดูสุดท้ายมันเป็นของปลอมไม่ใช่ของเรา
ก็คือไม่ได้มีสรรพคุณแบบเราเลย
ไม่มีครับ
ทำให้คนอาจจะหลงคิดว่าของเราไม่ได้มาตรฐาน
คือถ้าถ้าเกิดพลาดไปซื้อของปลอมเนี่ยต้องผิดหวังเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเทคโนโลยีที่เรามี
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องปลอมเนี่ย เราก็พยายามแจ้งตำรวจเนาะ เพื่อที่จะปราบปรามเรื่องแบบนี้ให้ได้ เพราะว่ากลัวคนจะจำไปว่าใช้จันหอมแล้วเลือก เลือกตั้งแต่แพคเกจจิ้งก่อน
สังเกตยังไงบ้างคะ
ค่ะ
packaging ก็อย่างที่ผมอธิบายไปตอนช่วงแรกอะครับ ก็ดูสังเกตครับคำว่าจันหอมมันมีเอกลักษณ์เส้นอยู่แล้วครับ อันนี้ปริ้นไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วครับ เป็น symbol เรา แล้วก็
สี
สีจะเป็นสีเขียว
เพราะ
ใช่สี
เขียวแมงทับมันก็มันจะวับวับ
เขียวแมงทับ วับวับเวลาเราพลิกมาดูก็รู้อะครับ
ซึ่งอันนี้เขายังปลอมไม่ได้
ใช่ส่วนคำถามที่ว่าควรจะซื้อที่ไหนดีสังเกตเลยครับมันจะเขียนว่า official ไปดูคำว่าสะกดสะกดเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ครับคำว่าจันหอม official search คำนี้เลยครับอันนี้ของแท้แน่นอน แล้วก็ของแท้เนี่ยราคาไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับผมบอกก่อนนะฮะ เออโหเท่าไหร่โหเท่าไหร่วะ
ถ้าเจอต่ำกว่าร้อยนี่ไม่ใช่ของเรานะคะ
มีครับมี ตอนนี้ TikTok เราเปิดพันธมิตรให้อยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่า หน่วยงานราชการหรือว่าคนที่ทำอะไรต่างๆเขาก็มาติด ติดติดตะกร้าของเราเพื่อทำ affiliate ไปครับตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ในแผนนะครับตอนนี้ครับตัวแทนแต่ว่าเราพูดถึง affiliate เมื่อกี้ครับเราให้
ฟรี
ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวสินค้านี้
ก็เป็นตัวที่เราอยากจะบอกว่าเรา test จริงเราเกิดปัญหาจริงแล้วเรา test จริงเนาะคือด้วยความความตั้งใจของเราเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้อยากจะทำอะไรที่มันเกินความจำเป็นเราอยากทำอะไรแค่ในสิ่งที่มันมีปัญหาในชีวิตน่ะ แล้วปัญหาในชีวิตมันก็ต้องถูกแก้ได้จริงๆอะไม่ใช่มโนเนาะแล้วเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่าเออ มันแก้ปัญหาให้พวกเราได้จริงๆแล้วเราก็อยากจะให้มันเป็นการแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆที่ประสบ ปัญหาเหมือนที่เราทุกข์ใจกับปัญหาเท้าอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทีมอีจัน ผ่านมันมาได้ทุกคนก็น่าจะผ่านได้นะคะคงไม่มีใครสู้เราได้แล้วล่ะในเรื่องของความอึดในในการทำงานแล้วก็เจอปัญหาแบบนี้ ก็ฝากจันหอมไว้หน่อยเนาะ มีติดตัวไว้จันคิดว่านะมันเป็นของที่ต้องติดตัวกรณีที่เราทำงานหรือว่าต้องเดินทางอย่างเงี้ยค่ะโยนใส่กระเป๋าไว้เถอะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นภายในในวันที่เราระหว่างทำงานเนี่ยมันจะช่วยได้
ไม่ไม่ต้องซ้ำครับมันเป็นการยับยั้งแบคทีเรีย คือปกติแบรนด์อื่นมันก็จะแบบ เงียบไปใช่ไหมกลิ่นแต่จริงๆอ่ะพอมันจะยับยั้งวันที่สองมันก็จะลดน้อยลงวันที่สามก็ลดน้อยลงสุดท้ายมันก็จะไม่มีกลิ่นเลย ใช่ครับเอาแค่ฉีดแค่ครั้งเดียว ใช่แต่ว่าเท้าเราสัมผัสกับแบคทีเรียอยู่แล้วทุกวันสุดท้ายกลิ่นมันก็จะสะสมไปแต่เราก็มาใช้ซ้ำได้เรื่อยๆครับในช่องทาง TikTok อะครับก็ at sign เนาะจันหอม Official นะครับ Facebook ก็จันหอม Official แล้วก็ Shopee ก็มีจันหอม Official จริงๆอ่ะเวลาจันจันหอม Official โลโก้ไปข้าง จะเป็นสีสีเหลืองนะ background จะเป็นสีเหลืองแต่เป็นจะเป็นขวดแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี Lazada เหมือนกันครับหลักๆก็จะมีช่องทางออนไลน์ครบทุกทุกทุกช่องทางอะครับ
น้องๆนักข่าวก็ติดกระเป๋าไว้นะคะ เราจะได้ไม่เจอปัญหาไปด้วยด้วยกันนะคะ ก็เคย ทำงานหนักไม่ต่างกันไอ้รองเท้าผ้าใบไม่รอดหรอกสักสามวันก็ไม่รอดแล้ว